วันนี้พามาดูต้น อะโวคาโดพื้นเมืองนะครับ ตัวนี้นี่เป็นพื้นเมืองหมายเลข1นะครับ ผมตั้ง รหัสไว้ก็คือ พื้นเมือง01นะครับ ซึ่งผม เก็บ ผล ครั้งสุดท้ายไปเมื่อเดือนกรกฎานะ น่าจะกรกฎาที่ทยอยเก็บ ไปแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะตัดยอดมันครับ เห็นไหมครับ ผมจะตัดยอด คือ อันนี้ครับ อันนี้คือขั้วผลที่เราเก็บไปฤดูกาลก่อนนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ อันนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้คือที่เราเก็บไปรอบก่อนนี่ขั้วมันยังอยู่นะครับ แต่ว่า วันนี้นี่เดินมาตกใจอีกแล้วครับ มันเป็นอย่างวะ ต้องคือ ทำไมตกใจเพราะว่า ดูที่ยอดแล้วมัน อ๋อแสง มันมีเยอะมันมีดอกขึ้นมาอีกครับแล้ว มันมีดอกมาอีกแล้วครับ ไหนเห็นไหมครับ นะครับ เดี๋ยวนะ ให้เห็นสักก้านดอกก่อน แต่ว่าจริงๆมันก็เป็นอยู่หลาย มันก็เป็นดอกอยู่หลาย ก้านนะ ไหนมองไม่เห็นเดี๋ยวนะ คือผมจะหา แสงมันเยอะครับ เนี่ยมันออกดอกนะเนี่ย โอ้ย นี่โอเค อันนี้ครับ นี่ มันออกดอกมาอีกแล้วนะครับ เนี่ยมันออกดอกมาอีกแล้วครับ ผมเพิ่งเก็บลูกมันไปเมื่อ นี่ครับ นี่ครับ นี่ ไหนดอกนี่ นี่ดอกมันครับนี่ดอกมันครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ คือจริงๆเนี่ยมันก็ติด เนี่ยมันก็ติดเยอะนะ คือผมเอาไปตัดยอดมัน แล้วก็ เนี่ยตอนนี้ดอกมาอีกแล้วครับ ดอกมาอีกแล้วตาย คือเริ่มกังวลอีกแล้วครับว่ามันจะมีปัญหาที่โคนต้นหรือเปล่า ต้นนี้รอบก่อนที่ถ่ายไปที่มัน ที่มันจะมีแผลนะครับตอนนี้แผลมันสนิทแล้วครับ ทีนี้ใต้โคน โอ้ ใต้โคนมัน มันเป็นดอกมาอีกแล้วครับ เนี่ยมันเป็นดอกอีกแล้วนะ นั่นครับ เนี่ย นี่ดอก เดี๋ยวนะ นี่ดอก ไหน นี่ครับดอก นี่ครับ นี่ดอกมันนะ นี่ เนี่ย โอ้ย ตรงนี้ตรงนี้ เนี่ย โอ้ มันเริ่มมีดอกมาอีกแล้วครับ เดี๋ยวต้องมาดูกันต่อไปอีกแล้วครับว่ามัน จะติดหรือไม่ติดนะครับ อันนี้มันเป็นต้นพื้นเมืองนะ คือพอมันออกดอกมาแบบนี้ผม กลัวเหมือนชูการ์เมครับ ชูการ์เมนี่ พอออกลูกเสร็จเก็บลูกเสร็จมันก็ ออกดอกมาอย่างนี้แล้วครับ หรือว่ามันอาจจะเป็นปกติของพื้นเมืองก็ได้ครับ นะเดี๋ยวเรามา ติดตามกันต่อไปครับ